สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้เราจะมาทำ น้ำหมักปลานะครับน้ำหมักชีวภาพปลาเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ วันนี้เรา มันเห็นไหมเห็นไหม
นี่
เห็นเนาะ
เห็น
อันนี้ปลาอ่ะเดี๋ยวผมเอียงให้ดูดีกว่า อันนี้ปลานะครับปลาปลานิลจากในสวนเราเนาะตัวมันไม่โตนะครับ เมื่อเช้าเราก็เลยใช้วิธีการตกเบ็ดเอาเนาะเป็น นี่นั่นเอานะครับ แล้วก็ เอามาใส่ถังไว้นะครับตอนนี้ปลาน่าจะหนักประมาณสัก สิบกิโลเนาะน่าจะถึงเนาะแม่เนาะ
ถึงถึง
อืม
อันนี้เรา
เราก็จะใส่กากน้ำตาลลงไปก่อนนะครับ อันนี้กากน้ำตาลเราซื้อจากร้านทั่วไปนะครับ ก็ปลาสัดส่วนปลา ปลาสองกิโลต่อกากน้ำตาลหนึ่งลิตรนะครับเพราะงั้นถ้าเราบอกว่าปลาเรามีสิบกิโลเราก็จะใส่กากน้ำตาล หมดเลยเนาะในนี้เนาะ นะครับ ลองดูครับ กากน้ำตาล
เราก็จะเทไปเลยนะคะ
มันมืดไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็
มืดไหมเราทำต้องทำในร่มเพราะฝนมันตกวันนี้
เราเราทำในร่มนะคะเรา วันนี้ อ่าฝน ตกลินดินด้วยนะคะก็เลยอันนี้มืดไปไหมไม่มืดหรอก ได้อยู่ได้อยู่ นี่กากน้ำตาล
หอม หอมกับน้ำตาลเยอะเยอะนั่นมากเลย
หนึ่งแกลลอนก็ประมาณกี่ลิตรเนี่ย
ต้องหา ห้าลิตรครับ
ห้าลิตร
ห้าลิตรไหม
แล้วก็ใส่ไปหมดเลยนะคะ
เขาเป็นกิโลเนาะ มาใส่เยอะแล้วเนี่ยกากน้ำตาล
เขาใส่กากน้ำตาลเพื่ออะไรลุง
เป็นอาหารอาหารของจุลินทรีย์ครับ
อธิบายด้วย
เขาว่ามานะผมเพิ่งไม่เคยทำนะครับเพิ่งเนี่ยครั้งแรก
นี่เราก็มาทดลองทำน้ำหมักกันนะคะ
เราทำตาม
ทำตามใช่ทำตามสูตรที่ใน
YouTube นะครับ
YouTube นะคะ ปกติเราน้ำหมักที่เราใช้ในสวนเรา
อย่าอย่าทำเนี่ยมันร่วง
ปกติน้ำหมักที่เราใช้ในสวนเราเนี่ยเราก็ไปซื้อจาก สวนอื่นเขามาที่เขาประสบผลสำเร็จนะคะเราก็ไปซื้อมาแล้วทีเนี้ยต้นไม้เรามันมันเยอะถ้าเราจะซื้อเขาตลอดมันก็คงไม่ไหวอะเนาะ เราก็เลยต้องมา ทดลองทำน้ำหมักชีวภาพด้วยตัวเองนะคะ ตามสูตรที่เราศึกษาใน YouTube อันนี้หมดย่าง อ่ามันก็จะเหนียวนะคะก็อาจจะหอมหอมกลิ่นนี่เป็นน้ำเออใช่
หอมดีนะ เหมือนน้ำอ้อย
กากน้ำตาลกลิ่นก็จะเป็นเหมือนแบบ
คนยังอยากกินเลยจุลินทรีย์ไม่อยากกินไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราเทกากน้ำตาลไป เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็สัดเอ่อส่วนผสมต่อไปที่เราต้องใส่คืออะไร
เราจะใส่พอดอสอง
พอดสอง
รวมไปก่อนเนาะแล้วก็สับปะรดเอาใส่สับปะรดก่อนสับปะรดเรา
อ่า
พอดีเราไปได้ตาสับปะรดมาเนาะ
เออ
เราไปเดินขอซื้อเขา
อันนี้นะคะ
ร้านขายสับปะรด ประมาณ
เนี่ย พอเราใส่กากน้ำตาลไป เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมต่อไปที่เราจะใส่ก็คือนี่ ตาสับปะรดนะคะ อันนี้เราไปขอซื้อในร้านที่เขาขายสับปะรดนะคะ เนี่ย เขาก็จะแยกชิ้นส่วนให้เรามาประมาณแบบนี้เนาะ
ใส่เลยเนาะ
เราก็จะใส่ลงไปเลย
มันแห้งๆไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไร
กำลังหอมเลยครับ
หอม
แต่ว่ามันไม่ได้สดนะครับ
เราก็จะเทลงไปเลยนะ กล้องอาจจะมืดหน่อยเนาะ
โอ้โหยังกระเล่าเลยครับ
กลิ่นก็จะแบบหอม
กินนัวตั้งแต่
หอมทั้งกากน้ำตาลแล้วก็ สับปะรดนะคะ เนี่ยก็จะ
นัวตั้งแต่ตอนทำเลย
<laughs> เดี๋ยวเอียงอันนี้ให้พี่ๆได้ดูนะคะ เพราะว่า ถ้าส่องเข้าไปเนี่ยมันจะมืด
นะ หาไม้มาคนก่อน
ๆนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราเทไปแล้วนะคะ
อ่ะพอดอ
แล้วก็จะใช้ไม้คนนิดนึง มันจะได้เข้ากันนะคะ
เดี๋ยวจะเติมน้ำ
หลังจากนั้นเราก็จะใส่
พอดอสอง
อันนี้อ่าเดี๋ยวโชว์ให้พี่ๆได้ดูกันหน่อย
อันนี้ไปขอมาจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับขอบคุณ <coughs> อะไรนะเกษตรกรม
อ่า
ไอของเกษตรอำเภอบางเสาธงนะครับที่สมุทรปราการเนาะเราไปขอมาพี่เขาให้
ของ
มาค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้เนาะเขาเราก็ไปโชว์สวนให้เขาดูนะครับเขาเห็นความตั้งใจของเรา เขาให้มาเยอะเลยนะครับ
ให้เยอะมาก
แล้วหลายๆอย่างด้วยไม่ไม่ได้ขี้เหนียวเนาะนะไม่ได้ขี้เหนียวนะครับอันนี้เราขอมาที่ต่างจังหวัดด้วยนะอันนี้เราอยู่ศรีสะเกษอำเภอขุขันธ์นะครับแต่ว่าเรา พอดีเราทำงานอยู่ที่สมุทรปราการเนาะเราใกล้บางสะทงเราไปขอเจ้าหน้าที่ที่นู่นน่ารักมากนะครับขอบคุณ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับอันนี้เราจะใส่ทั้งหมด ปลาเรามีทั้งหมดสิบกิโลเนาะเราก็ใส่ทั้งหมด กับน้ำที่เราจะใส่ไปสองร้อยลิตรก็ก็ประมาณนี้ครับก็คือสี่ถุงนะครับ ถูกไม่ถูกก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
ในกรณีที่ไม่มีพอดอใส่อะไรแทนได้ไหมลุง
ใส่ใส่เกลือครับเนาะตามสูตรเขาบอกว่าให้ใส่เกลือนะครับถ้าเราไม่สะดวก
อ่าสูตรเขาบอก สูตรครับ
เอ่อ ที่จะใช้ไปขออะไรเงี้ยครับแล้วมันไม่มีเนาะ มันสุดวิสัยจริงๆเราก็ไปซื้อเกลือมาครับเอ่อปลาสองกิโลต่อเกลือสองขีดเนาะ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับใช้ได้เหมือนกันเลย
ใช้ได้สามารถทดแทนกันได้นะคะ แต่ว่า
ทดแทนได้
จริงๆถ้าเกิดเราว่างเราก็ไปขอเนาะเพราะว่าขอได้ฟรีเขาให้ฟรีนะคะ แต่ว่าแต่ละพื้นที่ก็จะให้มากให้น้อยก็ก็แล้วแต่ ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่เขาแต่ว่าที่ที่เราไปขอมานี่คือเขาไม่ได้ให้แค่สูตรเดียวนะคะเขาให้แบบหลายสูตรมากพอดอหนึ่งยันพอดู
ทั้งปุ๋ยหมัก พอเราเจ็ด
ใช่ยันพอดอเจ็ดนะคะใช่เขาให้มาทุกพอดอเลยแล้วให้เยอะด้วยนะคะเหมือนเขาเห็นความตั้งใจของพวกเรานะคะที่เราแบบเออตั้งใจจะทำแบบอินทรีย์จริงๆ
น้ำเสียอะไรเงี้ยพี่เขาก็ให้มานะ
ให้มาเยอะจริงๆนะคะต้องต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วย อันนี้เราก็ใส่ลงไปเลย
นะ
เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
สารเร่งนะเขาเรียกสารเร่งแล้วป่ะ อ่ะใส่ไป
เราจะ คือ
ก็เราไม่มีมีดเนาะพอดี
ไม่ได้ไม่ได้เอามีดมาก็เลยต้องใช้ตัวนี้ไปก่อน
มีดอยู่นู่นวางอยู่นู่น ก็ทันอันไหนก็เอานั้นครับ ทำแบบง่ายๆครับ สะดวกตัวใดเอาตัวนั้นเขาว่าสั้นได้ ถ้าคิดหลายก็ ปวดสมองครับ
แต่ว่าระวังมือด้วยนะคะจังหวะนี้
นี่ครับ จังหวะนี้ก็
เราใส่ไปสี่ซอง
ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามัน เราจะเติมน้ำลงไปสองร้อยลิตรเนาะ สองร้อยลิตร ก็น่าจะเกือบเต็มนะ มา น้ำเราเป็นน้ำจากบาดาลนะครับเรา
นั่นนี่ อ่า น้ำที่เราใช้เติมในครั้งนี้ก็จะเป็นน้ำบาดาลที่เราสูบขึ้นมาพักไว้ในแท้งน้ำอยู่ดูนะคะเดี๋ยวชี้พี่ๆดูโอ้ที่มองเห็นไกลๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปเลย
เติมแล้วค่อยคนเนาะ
ได้ได้นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เราน้ำหมักเนี่ย
ทำไว้ ไม่ใช้เองเนาะก็
ถัง
จะ
ถังน้ำหมักเราต้องเก็บไว้ในร่มใช่ไหมในที่ร่มไม่ให้โดนแดดใช่ไหมอ่า
ในในที่ร่มในที่ร่มครับ ร่มร่มที่สุดนะตอนนี้ของเราก็มันอยู่ที่นาเนาะก็ มีต้นไม้ร่มต้นไม้ร่มของ
นี่นะคะนี่เราก็จะเติมน้ำลงไป ก็เติมไปนะคะสองร้อยลิตรสองร้อยลิตรก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ก็เกือบเต็มถังนะแต่คงไม่ได้ถึงสองร้อยลิตรเต็มๆนะครับ
เกือบเต็มใช่ไหม อ่าก้นถังประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู เห็นเราดูใน YouTube นะคะเขาบอกว่าน้ำหมักถ้าเราทำน้ำหมักเป็นเนี่ยกลิ่นมันจะเป็นยังไงลุง
กลิ่นมันจะไม่เหม็นครับมันจะไม่เน่า
กลิ่นมัน กลิ่นมันจะ
แต่ถ้าทำไม่เป็นมันจะเน่าเนาะ
อืม กลิ่นมันจะเป็นคน คนละแบบกับอ่าปลาร้าใช่ไหม
อ่ามันก็เหมือนกันกลิ่นเหมือนกันเลย เหมือนปลาร้าดีๆนี่แหละครับ
อืม
ถ้าพูดภาษาอีสานก็ผมว่าน่าจะใช้คำว่า
ปลาร้าของพืชอย่างเงี้ยเหรอ
ปลาแดก ปลาแดกไม้ปลาแดกต้นไม้
<laughs> ปลาแดกต้นไม้
หรือว่าอะไรนะปลาไอปลาร้าต้นไม้อะไรก็ว่าไปนะผมคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่า หลังจากที่เราเติมน้ำลงไปนะคะเราก็จะใช้ไม้คนด้วยนะคะส่วนผสมมันจะได้เข้ากันเนาะ อันนี้ก็ก็จะเห็นเป็นตัวปลาลอยมา <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้เราต้องหมักไว้กี่เดือนลุง
สามเดือนครับ
อันนี้หมักไว้สามเดือนนะคะก็
เดี๋ยวค่อยคนอีกรอบ
ถ้าหลังจากนั้นก็คือ มันจะยังเห็นเป็นตัวปลาอย่างนี้ไหม
ไม่เห็นแล้วครับมันก็จะละลาย
มันจะละลายไปหมดเลยเนาะ
มันก็จะละลาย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 ละลา
ด้วยส่วนผสม <laughs> โดยส่วนผสมที่เราเติมลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สารเร่งพอดอสองกากน้ำตาล แล้วก็สับปะรดนะคะ พวกสับปะรดเขาก็จะมีจุลินทรีย์นะคะ กากน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำปฏิกิริยากันกับพอดอสองที่เราเติมลงไปนะคะ แล้วก็จะทำให้ น้ำตัวที่เราหมักแล้วเนี้ยมันก็กลายจะมันจะกลายเป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ
พอดสองจะเป็นตัวเร่งครับพอดสองจะเร่ง
น้ำหมักป่า ใช่ พอดอสองจะเป็นตัวเร่ง ในการย่อยสลายใช่ไหม
ใช่
มันก็จะทำ ก้างเกิ้งอะไรยังเห็นอยู่ไหมสามเดือนหลังจากสามอ๋อ
ละลายเลยครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเราหมักเป็นเนี่ยกลิ่นมันก็จะออกเป็นน้ำหมักนะคะกลิ่นมันจะไม่เหม็นแต่ถ้า เมื่อไหร่ที่เราเปิดฝามานี่กลิ่นเหม็นหึงนี่คือเน่านะคะทุกคน เขาว่ามานะ
ตอนนี้เราไม่รู้ว่ากากน้ำตาลเราน้อยหรือเปล่านะแต่ก็ก็มันก็ห้ามันก็ถังใหญ่ๆเลยนะ
อันนี้คือการทดลองทำน้ำหมักครั้งแรกของสวนเรานะคะ ต้องแจ้งพี่ๆไว้เลยว่า เรายังไม่ชำนาญการ เราทดลองนะคะ เป็นการทดลอง ศึกษา จากการที่เราไป ดูงานมาเนาะจากสวนที่เขาประสบผลสำเร็จนะคะ เราก็มาทดสอบทดลองดูว่ามันจะ
อันนี้เราจะใส่ไม้ผลนะครับพวก ไม้ผลผักอะไรพวกนี้ของเราเนาะที่เราปลูก ส่วนไม้ป่าเราตอนนี้ โตแล้วครับ เริ่มอยู่ตัวแล้ว นะครับ ก็ไม่ต้องตักน้ำรดแล้วก็อยู่ได้สบายแล้วตอนนี้ครับ ก็ช่วงแรกๆตายายก็จะตักน้ำรดเนาะ
อืมแต่เรา พอก้มพอก้มหน้าไปอย่างเงี้ยนะคะพอเราก้มต่ำลงไปเนี่ยคือเราจะได้กลิ่นแบบกลิ่นหอมๆอ่ะทั้งกลิ่นน้ำตาลกลิ่นสับปะรดมันมันไม่ได้กลิ่นของคาวปลาเลยนะคะทุกคนขนาดเราใช้ไม้คน จริงๆถ้าเราใช้ไม้คนเนี่ยมันจะมันจะได้กลิ่นของ ของปลา แต่อันเนี้ยสังเกตดูว่ามันจะมันจะออกแบบหอมๆอ่ะ หอมกากน้ำตาลแล้วก็ ตาสับปะรด เราก็เติมน้ำลงไปให้มันได้ปริมาณที่เราต้องการนะคะ นี่เราก็จะเติมน้ำลงไป สองร้อยลิตรก็ไม่เต็มถังนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะค่อนถัง เท่านี้
สองร้อยลิตร
นี่นะคะปลาที่เราใช้หมักก็เป็นปลาในสวนเรานี่แหละปลาดินที่เราเลี้ยงไว้ในสวนนะคะก็จะมีตัวที่โตบ้างตัวที่เล็กบ้างค่ะเข้ากันไปนะคะ
อันนี้มันไม่ออกใช่ไหมเนี่ย ปลาพวกนี้
นี่นะคะ
ลองพวกนี้ไม่ออกนะเราจะใส่แค่นี้มั้ง พอเนาะ
อืม
นี่ก็น่าจะ เกือบสองร้อยละ
แล้วก็ใส่แค่นี้แหละ อ่าเดี๋ยวลุงกล้วยเขาจะคนอีกรอบนึงนะคะ ให้ส่วนผสมของปลาแล้วก็ สับปะรดแล้วก็กากน้ำตาลพอดสองทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หมักทิ้งไว้สามเดือนนะคะวันนี้ถึงจะใช้ได้ หลังจากที่เราหมักแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานเราต้องเอามากรองก่อนใช่ไหมลุง เราต้องเอามากรองก่อนนะคะเพราะว่า มันอาจจะยังมีแบบ ตะกอนหรือว่าเศษก้างแต่ว่าจริงๆก้างหายไปหมดแน่นอน ก็อาจจะมีแบบก็คือมันต้องกรองอะค่ะ กรองก่อนเวลาเราไปผสมน้ำฉีดผ่านเครื่องอ่าพ่นยงพ่นยาอะไรเรามันก็จะ ดีนะคะนี่อันนี้อันนี้กากน้ำตาลที่มันค้างอยู่ในแกลลอนนะคะเสียดายก็ไป ผสมน้ำแล้วก็มาเทอีกรอบนึงเหมือนยังมีอยู่นะเพราะว่ามันข้นมากเลยนะกากน้ำตาลอะ
เอาอีกไหม
เดี๋ยวเราใส่น้ำแล้วก็มา อันนี้อีกรอบหนึ่งเสียดายเสียดายอยู่ในแกลลอนเยอะเลย มันเข้มมันเหนียว เราก็เอามาใส่ น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าของต้นไม้เนี่ยเราฉีดพ่นนะคะทุกๆเจ็ดวัน นะคะ เป็นทั้ง ฮอร์โมนเร่งดอกเร่งรากแล้วก็ ช่วยในเรื่องอะไรแมลงช่วยได้ไหมลุงถ้าแมลงมันต้องเป็นอีก
เขาบอกว่าไล่ตอนเย็นเนาะ
ใช่ถ้าแมลงมันต้องเป็นอีกสูตรหนึ่งไหมหรือยังไง
สูตรนี้ก็ได้ครับ
สูตรนี้ได้ใช่ไหมสูตรนี้ก็ได้
เขาว่านะแต่ว่าไม่รู้ว่ามัน
แต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้เราก็คือไม่ได้หวังไล่แมลงเพราะว่า มันเป็นแบบอินทรีย์มันคงสู้แบบแมลงไม่ได้หรอก มันเป็นฮอร์โมนนะคะซะส่วนใหญ่ มันดีกว่าการใช้เคมียังไงลุงถ้าเราใช้แบบเนี้ย
ก็ปลอดภัยกับคนใช้
เออปลอดภัยกับคนดูแลสวนนะคะ ปลอดภัยกับคนดูแลสวนปลอดภัยกับผู้บริโภคเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ อันเนี้ย อือหือคือมันได้กลิ่นหอมของสับปะรดแล้วก็กากน้ำตาลนะคะ สังเกตดูขนาดเราใช้ปลาเยอะขนาดเนี้ยมันเวลาเราไปมาก้มหัวมาใกล้ๆอย่างเงี้ยเราแบบไม่ได้กลิ่นแบบ ไม่ได้กลิ่นคาวปลาเลยนะคะทุกคน
สับปะรดจะช่วยเรื่องกลิ่นเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้รีบเร่งนะครับสับปะรดใส่ทีหลังก็ได้ตอนหนึ่งเดือน
อ๋อ
แต่เราไม่มีเวลาเนาะเราก็จะทำไปพร้อมกันเลยครับ
เราเออเราใส่พร้อมกันเลย
เราก็ใส่สับปะรดเยอะหน่อยเนาะ
อื
ถังสองร้อยลิตรก็ใส่ สับปะรดตาสับปะรดไป สำหรับถังสียี่สิบลิตรถังสีสิบแปดลิตรนะครับ หนึ่งถัง ตอนนี้เราเอาเก็บไว้ใส่น้ำหมักเราเนาะ
อันนี้นะคะเนี่ยเวลาน้ำหมักมันเป็นแล้วใช่ไหมคะ เรากรองเสร็จเราก็สามารถเอาใส่ในกระลอนนี้ ไว้ ต้นต้นไม้เราได้นะคะ
เดี๋ยวจะคนอีกทีครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาคนกันอีกรอบหนึ่งนี่ใช้ไม้แข็งๆอ่ะคนลงไปเลย ให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ เอา คนเป็นทวนเข็มนาฬิกานะคะ
คือแบบไหนก็ได้ครับไม่ได้เกี่ยว
อันไหนแบบแต่สะดวกเรา
อืม
อ่ะ
อ่ะ
จัดไป
อ่ะ เข้าแล้วครับ
พอแล้วเหรอ
อืม
อ๋อโอเค
สุดยอดแล้วครับ
แล้วหลังจากนั้นอีกสามเดือนเรามาลุ้นกันนะคะว่าน้ำหมักเราจะเป็นยังไง
ก็เป็นปลาร้า ครับ
ปลาร้าอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะปิดไว้เนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะปิดถังก่อนนะคะ
ตาก็จะมาดูต่อนะครับ
หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ปิดฝา
นี่นะครับมันจะต้องอยู่ในร่มเนาะ น้ำหมักจะต้องอยู่ในร่มนะครับไม่ได้วางตากแดดนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในถัง มันจะตายนะครับถ้ามันตากแดดเนาะเราก็ต้องหาอะไรมาคุมมันนะครับ หรือว่าให้มันอยู่ในร่มถ้ามีร่ม ร่มอะไรพวก ปิดไม่ค่อยทนนะครับ อ๋อ
ก็จะปิดไว้นะคะ สามเดือนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าน้ำหมักเรามันจะเป็น ปิดถ้ามันไม่เข้าล็อกมันก็จะไม่
เอาละ
มันก็จะไม่ได้อ่าโอเค
แล้วเราก็จะดันไว้ปิดไว้ จะเปิดอ่ะ เราก็เอาออกมาเห็นก็ได้เนาะเราจะไป อ่ะ นี่นะ ปึ๊บ
โอเคเรียบร้อย
เป็นถังหมักเบียร์
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ